หัวหินร้อนมาก
ร้อนมาก อากาศร้อนมาก
ยังไง
ร้อน
เออ ก็เลยต้องถอดซะหน่อย
ใช่ ต้องถอดเสื้อเพราะมันร้อนพี่ อืม
คือฟิตหุ่นเพื่อเตรียมไป
ก็งานนี้ด้วย เพราะว่าเวลาไปเนี่ยสาวๆบางทีเขาจะถ่ายรูปอ่าเราต้องพร้อม
อะฮะ เออ
ก็มีพี่ป๊อปคำเกษมก็โอ้โหหุ่นดีมากคนนั้นน่ะ
เออ
อืม จริง ๆ มันมีว้าวกว่านี้นะ ยังไม่ได้ลง
เออ
<chuckles>
พี่ไมค์หัวหิน ร้อนมาก
หัวหินร้อนมาก
ร้อนมาก อากาศร้อนมาก
ยังไงสิ
ไม่ถ้าอ๋อ นึกว่ามีคนมาเม้นว่าหัวหินร้อนมากจะบอก
<laughs>
จะบอกผมทำไม
เห็นแล้วมันรู้สึกร้อนพี่ไมค์เห็นรู้สึก
เออ เออเห็นแล้ว
ครับผม ร้อน
เออ ก็เลยต้องถอดซะหน่อย
ใช่ ต้องถอดเสื้อเพราะมันร้อนพี่
เป็นไงคะทริปนี้ที่หัวหิน
อืม ก็ดีครับ ดี สนุกดีฮะ
ใครเป็นคนก่อตั้งทริปนี้คะ
พี่อ้ำ จริงก็ก่อตั้งมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อืม
เออว่าใครจะไปกันก็ลงชื่อเราก็ไปเลย ครับเราก็ฟิตหุ่นเลย อืม
คือฟิตหุ่นเพื่อเตรียมไป
ก็งานนี้ด้วย เพราะว่าเวลาไปเนี่ยสาวๆบางทีเขาจะถ่ายรูปอ่าเราต้องพร้อม
อะฮะ เออ
ก็มีพี่ป๊อปคำเกษมก็โอ้โหหุ่นดีมากคนนั้นน่ะ
เออ
อืม
แต่มัน Amazing ว้าวมากเลยนะเหมือนรูป
จริงเหรอพี่
อืม
จริง ๆ มันมีว้าวกว่านี้นะ ยังไม่ได้ลง
เออ
ว้าว
<chuckles>
รอติดตามเนาะ
อันนี้เริ่มขิงแล้ว <chuckles>
ก็รอรอติดตาม
อันนี้ที่ปล่อยมาเป็นแค่ teaser อะ
เป็นเรียกว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะที่ปล่อยไปมันแค่ประมาณแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่
มันยังขาดอะไรที่ว่าอีกอีกเรามันต้องเพิ่มอะไร
มันยังขาดอะไรเหรอ หืม
เพิ่มส่วนไหน ของการฟิต
ทุกส่วนเอาให้ชัดขึ้น
เออ
อืม ใช่ ตอนนี้เทรนด์มันเปลี่ยนแล้ว เมื่อก่อนคนชอบแบบ อาจจะกล้ามบึกๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นกล้ามแบบ lean ชัดๆ เห็นเส้นเลือด ใช่ไหม ชอบไหมฮะ
ชอบ
สาวๆชอบไหม
ชอบนี่
นะดูแล้วมันมีมีความรู้สึก
แบบอืมมันต้องหนักขนาดไหนฟิตหนักขนาดไหนมันถึงจะได้
อืม ฟิตเท่าเดิม แต่เปลี่ยนการกิน
อืม
ใช่ แล้วก็กินที่แบบ lean ขึ้น clean ขึ้น อืมกินไขมันน้อยลงครับ
เราก็มีเทรนเนอร์มา จ้างเลย จ้างเทรนเนอร์จ้างอะไรมา
เรา
อ๋อ มีมีครับ เทรนเนอร์ train มาเป็นสิบปีแล้ว เทรนเนอร์จัน ครับ
เราแซ่บแล้วฝั่งผู้หญิงก็ไม่แพ้กันเลย
โอ้เขาเขาแซ่บกว่าเราอีก
เออ
อืม
โอ้ทางนู้นเวลาเขาทำอะไรอะเขาแบบ
เขาทำถึงเนาะ
เออ
อืม ทำอะไรด้วยแล้วเหนื่อย เมื่อก่อนเล่นละครด้วยกัน
อ่า
ก็เหนื่อยมาก
เออ
เพราะว่าเวลาเขาแบบเวลาเขาอยู่ในฉากเออเขา energy เขามาเต็มแล้วเขาผลักเราขึ้นไปไกลกว่าจุดที่เราคิดไปอีก
ค่ะ
เออ
ออกกำลังกายก็เหมือนกัน โอ้โห
ครับ
หนักมากตอนนี้คือแบบ ดูดีอะ
อืม
เออ ผอม
ตอนไปออกกำลังกายด้วยกันแบบมีการแบบขิงกันไห
เด้งดึง ตลอด
ม? <laughs>
คือออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะมีแบบ คือถ้าถึงกล้ามท้องอ่ะแสดงว่า เขาไปไกลกว่าเราแล้ว
เออ
เขาก็เดินมาเฉียดเรา เขาถึงกล้ามท้องแล้วนะ
อา
อะไรเงี้ย แสดงว่าการเล่นเข้มข้น พักน้อย อืม ครับ แล้วเขาคุมการกินเก่งด้วย
แต่มีคน แต่มีคนมาแซวนะ ค่ะว่าสองคนนี้แข่งกันแซ่บกันหรือเปล่า
เออ
อะไรพี่ แข่งกันแซ่บเหรอ?
ใช
ใช่
่
แซ่บ
เรียกว่าแข่งกันดูแลสุขภาพ
เออ
อืมใช่
ใครเป็นคนถ่ายรูปให้คะ
ผมครับ
อ่า
ของผมก็เขาเนี่ยครับ
อ่า
แต่ของผมจะถ่ายเยอะหน่อย เพราะว่าถ่ายไม่ค่อยถูกใจเท่าไร อืม ถ่ายเขาตัวสั้นน่ะ ถ่ายอะไรไม่รู้
เออๆ ๆ ๆ
ปัญหาเรื่องแรง
ใช่ ขนาดจับมือผมถ่ายอะ
อ่า
ยังไม่ได้ดั่งใจอีกอะ เออ เดี๋ยวครั้งหน้าต้องจ้างช่างกล้องมาด้วยแล้ว
เออ ก็แสดงว่าเวลาเราลงรูปเราคือซัปพอร์ตกัน
เออ
ส่งเสริมกันเต็มที่ ลงรูปแบบว่า
ก็ก็ช่วยกันดูครับอืม
เออ
แล้วในสายตาเราเราคิดว่าคุณแซ่บขนาดไหน
หมายถึงว่าเขาแซ่บขนาดไหน
อืมในสายตาเรา
พี่มีให้กี่เบอร์
อื
<chuckles>
ม
อา เต็ม สิบ เต็ม สิบง่าย
เต็มสิบแล้วกัน
ๆเต็ม สิบกี่คะแนน
อืม ก็ต้องเต็ม สิบ อยู่แล้ว <chuckles>
เออ
ไม่ เพราะว่าเห็นความทุ่มเทของเขา
อืม
ครับ เราต้องให้เขาเต็ม สิบ อยู่แล้ว สำหรับใครไม่รู้
<chuckles>
<chuckles> สำหรับเราเต็ม สิบ นี่
ช่วงช่วงนี้ยังไงบ้างครับความรักของไมค์
ครับ ช่วงนี้ก็ดีครับ เรื่อย ๆ ครับ อย่างตัวเขาเองเขาก็ ช่วงนี้เขาทำงานหลายอย่าง ทั้งงานละครก็ถ่ายอาทิตย์หนึ่ง สามสี่ วัน แล้วยังต้องเจียดเวลามาทำคอนเทนต์งานอื่น ๆ ที่ชอบด้วย แล้วก็มี พรอดักต์ ที่เขากำลังจะออก
อืม
อีก สองสาม ตัวนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้ามีไลฟ์สดด้วยกันด้วยนะครับ วันที่ หก เดือน หก ครับ ขายของเลย <chuckles> ของเขา <chuckles>
เรียกว่างานคู่ก็ติดต่อมาเรื่อยๆไหมคะไมค์
ก็เรื่อย ๆ ครับ อืม
เรามีเกณฑ์การรับงานคู่แบบยังไงบ้างคะในการรับงาน
เกณฑ์ไม่มี เกณฑ์ หนึ่ง เราดู พรอดักต์ ก่อนว่า พรอดักต์ คืออะไร เออ ถ้าเป็น พรอดักต์ ที่อยู่ในตลาดอยู่แล้ว ก็ถูกรับรองในตลาดมายาวนานแล้วเราโอเค ถ้าเป็น พรอดักต์ ที่เราไม่ได้ฝืนตัวเรา ครับ แต่ถ้าเป็น พรอดักต์ ที่เป็นแบบ พรอดักต์ ใน Social เราก็ต้องเลือกก่อน ต้องลองใช้จริง ๆ ก่อนว่ามันดีจริงไหม ก่อนที่เราจะรับงาน ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณ